ขาท่อนบนนะตามตามเออสอดเข้าไปเลยสอด
เออให้เข้าไปข้างในครับ
ให้ชิด
ขาอีก
เดี๋ยวหาแง่งวางดีๆ
อีกข้างพยายามถึงเส้นเอวเอ้ยเอวนะครับ
เอาเอาผ้าพันผ้าพันเอาผ้าพัน นี่นะ
นี่ในภาพเลยนะ
อ่าโอเคอ่าเอาเอาสอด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 อ่าสอดเอาปลายเท้าก่อนอ่าโอเค ปลายเท้าก่อน ดูดูดูประณีตเนาะประณีตในการมัดแบบ
ดูให้ปลายขาครับขาดด้วยนะครับ
ดูเป็นห่วงเป็นใย ดูเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนมากนะครับแบบ
แต่ไม่มีวิชาเรียนเลยนะ
ถ้าหักจริงๆนี่คงจะแบบว่า
เรียนแสวงเรียนพืช
ไปเถอะอย่างเงี้ย
แล้วก็ดนตรีส่งครัว
และระหว่างที่ดาม
ที่เหลือก็วิชา
อ๋อโอ้โหเขาบอกว่าอย่าสูงเกินมันโดนว่ะ
นะครับ
มันโดนบอกอาจารย์อย่าสูงเกินมันโดน
อ่าแล้วดูด้วยว่าแน่นหรือไม่แน่นนะดูการไหลเวียนเลือดด้วยนะ
อ่า อ่าถ้าเรามัดเห็นไหมครับจังหวะของการมัดมัดเท้าที่เป็นท่อนท่อนบนนะครับเท้าท่อนบนเราจะไม่ดามแค่ข้างบนเท่านั้นเพราะว่าเวลาเราขยับข้างล่างเนี่ยมันจะมีปัญหาทำให้กระดูกท่อนบนมันเคลื่อนไปด้วยดังนั้นก็เลยต้องมัดยาวเลยตั้งแต่ปลายเท้ายาวไปถึงท่อนข้างบนนะครับ